นี่ค่ะ Happy birthday to you
Happy birthday to you
ใครคะฉันเหรอ
Happy birthday to you
ตกใจ
Happy
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday to you
ค่ะ
เออเอา day to you
อ้าว ไม่ตัดอ่ะ
Happy birthday to you
Happy birthday to you อุ้ยอุ้ย
Happy birthday Happy birthday
Birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you
ให้พี่ไก่นะคะ
ให้พี่ไก่
สุขภาพแข็งแรงสวยๆ
ค่ะ
เด็กๆนะคะ แล้วก็สำเร็จสำเร็จทำอะไรก็หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะค
ค่ะ
ค่ะ
ค่
ใช่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ ขอให้สมดังความปรารถนาที่หนูให้พรมานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อยากได้ต้องได้นะคะ
อยากได้ต้องได้
ค่ะ
สงกรานต์นี้ต้องได้นะคะ
ต้องได้ค่ะ ได้แล้วได้อีกได้ซ้ำก็ลืมไปแล้วค่ะ
เออ ได้ซ้ำด้วย เออ
ได้ซ้ำก็ลืมไปแล้วเอ๊ะฉันได้ฉันแล้วเหรออ้าพี่ลืมไปแล้ว
ด้วย
เออ
ความสุขมาก ๆค่ะพี่ไก่เป็นปีทองอีกปีและตลอดไปค่ะ
ไม่ต้องผูกโบ ค่ะ ค่ะ
แยะ
เอ้ย ขอบคุณค่ะ
อันนี้ชีสเค้กค่ะพี่ไก่
เดี๋ยวจะกินเลยค่ะ